แรก มานมานเจ้า เจ้า หนึ่งหาง สองหาง หนึ่งหางเจ้า ไหล ไหล สามหาง ก่อเดียวสามหางเจ้า นี่แหมหางเจ้า นี่แหมหางเจ้า นี่เจ้าผมพี่น้อง หางใหญ่ขนาด โอ้โห หางใหญ่ขนาดเจ้า โอ้เนี่ย หางใหญ่ขนาด หนึ่ง สอง สามหาง สามหางเลยจ้า นี่อีกสองหางจ้าทุกคน นี่อีกหางหนึ่ง โอ้ย พันคนเร็วๆสี่พันกว่าโมงเร็วๆเนอะ นี่เนอะ น้อย น้อยน้อย นี่เจ้าโอ้อยู่ข้างในไปเจ้า นี่ หางเมาะ หางเมาะนะเจ้าอยู่ในปะ นี่แหมหางเจ้า ปุ่นแหมหางอุ้ยสองหาง นี่เจ้านี่หนึ่งหาง เดี๋ยวแหมหางเจ้า ลุงพี่แหมหางอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่เจ้า นี่เจ้านี่เจ้า สองหางเจ้า อึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวก่อน หางยาวๆนี่หางเจ้า สามหาง คือ เจ้า สามหางเจ้า โอ้ย โอ้ย นอนนักขนาดเจ้าวันนี้พ่อแม่พี่น้อง มาเห็นแล้วมาเห็นแล้ว มามามาดู โอ้ย เต็มถุงเลยเจ้า โอ้ย นี่เจ้านี่แหมหางเจ้า โอ้ย หลุมไปแหมเจ้านี่ นี่เจ้า นี่กำลังกำลังน้อยๆอยู่เจ้าบ่เอาเตือ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ค่อยมาเอา เอาอันยาวๆก่อน นี่เจ้า เฮ้ยนักขนาดเจ้าวันนี้ แต่ก็อู้เสียงดังบ่ได้เจ้า คนมาเอาหลายเจ้าคนเยอะวันนี้ต้องเบาๆ เจออีกแล้วจ้าทุกคน เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยนี่ เห็นไหม โอ้ยนี่ โอ้ยนี่ งามงามเจ้า โอ้ยทุกคน ได้เต็มถุงแล้ว ได้เต็มถุงแล้ว ยัดไม่ลงแล้ว โอ้ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่รถก่อนเนาะเดี๋ยวมากลับมาเอาอีกรอบนึง โอ้ย โอ้ยทุกคนวันนี้หมานจริงๆเห็นไหมนี่แล้วพี่หมอนต้องคานก่อนคานออกไปก่อนอึ๊บ อุ้ยนู่นอีกต้นโน้นอีกต้นโน้นอีกดูโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มัน เอากระเป๋าเอานี่วางก่อนอึ๊บ อันนี้วางก่อน มันหนักมันหนักวางก่อน วางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนโอ้ โหเห็นไหม เห็นไหม โอ้ย นี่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 อีกสองหาง นี่อีกสองหางทุกคนเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยเห็นไหม โอ้ย โอ้ย วันนี้หนอ วันนี้หนอหนอหางงามๆเยอะด้วย โอ้ย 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 วันนี้หางามงาม วันนี้หางามงามทั้งนั้นเลย เยอะด้วยทุกคน โอ้ยโอ้ย เยอะด้วยเยอะด้วยดูนี่อีกนี่อีก นี่อีกนี่อีกนี่เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่อีกดูนี่ นี่อีกนี่ นี่อีกดู โอ้ยดูโน่นอีกโอ้ยเยอะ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 มาก วันนี้นี่ วันนี้นี่โคตรหมานเลยจ้ะทุกคนวันนี้โคตรหมานเลย โอ้จะเต็มถุงแล้วจ้ะทุกคนดูสิ เห็นไหม เกือบเต็มแล้ว ยุงก็เยอะจ้ะ หาต่อจ้ะ นี่แหมหางเจ้า โอ้ยลายปุ้นน้ำหางเจ้า กันเนอะ มาทางนี้อีก มาทางนี้แหมหางเจ้านี่ นี่เจ้า นี่แหมหาง เนี่ย นี่เจ้าทุกคนหางงามๆเจ้าไหนพวกเจ้าเห็นก็ อยู่ในไหมเจ้า นี่เจ้า หม้อขนาด นี่แหมหางเจ้า นี่แหม เออเออ ไม่สูงสูง สูง นี่เจ้าอัปเดตนะเจ้าวันนี้ วันนี้ก็ได้หมอเอี้ยเจ้าเนาะ ได้สองถุงเลยเจ้าวันนี้นะ เต็มสองถุงเลย คลิปนี้พี่หมอนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเจ้าจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจ้า สวัสดีเจ้า